สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา ชลบุรีนะครับ ก็หนาแน่นทุกวันนะครับ หนาแน่นทุกวัน เดี๋ยวพาไปชมทีละคันกันนะครับคันนี้ วีโก้นะครับจากกรุงเทพมหานครกระบะแคบ นี่เลยครับ ผลิตภัณฑ์ออซัมนะครับ สิบนิ้วปลายประตู ครับตู้พื้นนะครับ สิบสองนิ้ว X R เอ แอล ครับ ดี เอส พี Grohon ครับ อันนี้ ไอ เอฟ ไอ Bluetooth นะครับ ชมคันนี้กันบ้างนะครับคันนี้ ดี แม็กซ์ สี่ประตู จากขอนแก่นนะครับ จากจังหวัดขอนแก่น นี่เป็น อ่าสิบสองนิ้ว จี ที เอ็กซ์ นะครับ ติดตั้งในรูปแบบของตู้หลังเบาะ นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการกำลังเลาะเหล็กอยู่นะครับ แอมประตูแล้วแอมวางแล้วนะครับ ใส่ตู้โมบายเปิดหน้าดอกนะครับอันนี้หนึ่งคันนะครับจาก ดีแม็กกระบะแคปชลบุรีนะครับ ไม่รู้ทำอะไรบ้างนะครับน่าจะเป็นสิบนิ้วปลายประตู อันนี้หนึ่งคันนะครับเป็น อ่าดีแม็กกระบะแคปนะครับจาก อ่าอุบลราชธานีนะครับเป็นสิบสองนิ้ว X R E X นะครับสิบนิ้ว จี ที เอ็กซ์ แปดนิ้วบาบาสห้านิ้ว จี ที เอ็กซ์ สี่นิ้ว จี ที เอ็กซ์ นะครับ เอส ซี Gohon แอมขับกลางแหลม สองร้อยจุดสี่ จี ที เอ็กซ์ แอมขับซับ หนึ่งพันแปดร้อยจุดหนึ่ง จี ที เอ็กซ์ นะครับเปิดหน้าดอก นะครับแล้วก็ตู้พื้นนะครับ คันนี้ อ่านะครับดีแม็กกระบะแคปจากกทม นะครับ โอ้ อลังการนะครับ แผงประตูเต็มบานนะครับ X R นะครับ ห้านิ้วห้าสองศูนย์ เอ็กซ์ แอล X R แปดนิ้ว เอ็กซ์ แอล นะครับ X R สิบ เอ็กซ์ แอล นะครับ อันนี้เหลือใส่ตู้พื้นเป็นสิบสองนิ้ว เอ แอล นะครับ เอส พี Grohon Bluetooth ไอ เอฟ ไอ นะครับมาดูอีกหนึ่งคัน นี้จากไหนกันนะครับ อันนี้จากระยอง นะครับคันนี้จากระยองก็เป็นสี่ประตูนะครับ อ่าเป็นตู้พื้นนะครับ ซับอะไร X ครับสิบนิ้วปลายประตูนะครับเป็นของ จี ที เอ็กซ์ นะครับแล้วก็แอมขับซับ หนึ่งพันแปดร้อยจุดหนึ่ง จี ที เอ็กซ์ แอมขับกลาง สองร้อยจุดสี่ จี ที เอ็กซ์ เอส พี Gohon มาดูหน้า เครื่อง Volume ดี เอส พี โอ้สวยนะครับ ดูคันอื่นกันต่อนะครับ อันนี้จากยโสธรเป็น Vigo Cap นะครับเคยตั้งเครื่องเสียงรถยนต์มาแล้ว อันนี้รื้อออกทั้งหมดนะครับทำใหม่นะครับสิบสองนิ้ว X R ดี เอ็กซ์ แปด อ่า สิบนิ้ว จี ที เอ็กซ์ นะครับแปดนิ้ว บาบัสนะครับห้านิ้ว จี ที เอ็กซ์ สี่นิ้ว จี ที เอ็กซ์ สองร้อยจุดสี่ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อยจุดหนึ่ง จี ที เอ็กซ์ นะครับ หน้าจอ Android ดี เอส พี หัวฮอนนะครับสปาแม็กเวล นี่กำลังเดินสาย นะครับ มาดูคันนี้กันคันนี้เป็นนิสสันมาร์ชนะครับ นิสสันมาร์ช นะครับเป็นตู้หลุมยางอะไหล่นะครับนี่เลย สิบนิ้ว จี ที เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นงาน sound สวยๆ ลำโพงประตูใส่เสร็จแล้วนะครับเป็น จี ที เอ็กซ์ ทั้งหมดเลย หกจุดห้า นิ้วนะครับ ก็แหลม soft dome นะครับ จี ที เอ็กซ์ นะครับ แอมกับ sub หนึ่งพันแปดร้อยจุดหนึ่ง จี ที เอ็กซ์ ตรงนี้เป็น อ่าคาปานะครับ ส่วนตรงนู้นเป็นอ่าแอมขับกลางนะครับ สองร้อยจุดสี่ จี ที เอ็กซ์ นะครับผมมาดูคันนี้กันนะครับคันนี้ อ่ามาด้านะครับจากกรุงเทพมหานคร ครับ ก็เป็นปลายประตูสิบนิ้วปลายประตูนะครับแหลม จี ที เอ็กซ์ Hi-Res นะครับ สิบนิ้ว จี ที เอ็กซ์ Hi-Res อันนี้กำลังปิดฝาอะคริลิกแล้วอันนี้เป็นสิบสองนิ้วออซัม แกะอะคริลิกแล้วเตรียมปิดแล้วนะครับ โอ้ยคันนี้เล่นโหดนะครับ system ไหนมาดูกัน แอมขับ sub สองตัวนะครับแอมขับกลางตัวหนึ่ง แอมขับ sub สามพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ดี ครับตัวละดอก เอ็กซ์ นะครับเสียงกลางก็เป็น ดี เอส พี โกฮอน บะ นะครับคันนี้จากชุมพรนี่ ครับคันนี้จากชุมพรนะครับจากชุมพร ก็เอ่อเคยติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์เราไป สักพักใหญ่ๆแล้วคันนี้หลายๆคนน่าจะจำได้นะครับ นะครับวันนี้ อ่ามารื้อชุดเก่าออกทั้งหมดเลยทำใหม่นะครับ อันนี้นะครับ นะครับรื้อชุดเก่าออกทั้งหมดเลยแล้วก็ทำใหม่ก็คันนี้มีลูกค้ามีเวลานะครับน่าจะจอดหลายเดือนได้ นะครับ ตรงนี้ก็รื้อออกมาเลยครับทำ นะครับ ก็ทำใหม่หมดเลย ชุดใหม่ก็เดี๋ยวต้องคอยดูว่าจะลงตัวกันกันชุดที่ชุดไหนนะครับ อันนี้คร่าวๆมาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่เสียงกลาง สิบสอง นิ้วของยังไม่มานะครับ นะครับ คราวนี้ว่าจะใส่เสียงกลาง สิบสอง นิ้วสัก สักสองคู่นะครับ แล้วก็ สิบ นิ้วนีโอคู่หนึ่ง ก็แหลม อาร์ จี ที เอ็กซ์ Hi-Res แล้วก็ Ribbon นะครับ แล้วก็ Exart นะครับ เป็นแอมแอมดิจิตอลนะครับ แล้วก็ อ่าบลูทูธ ไอ เอฟ ไอ แล้วก็ Helix นะครับ แล้วก็ ดี เอส พี อาร์ ดี พี Helix นะครับ แล้วก็แอม โดยประมาณ นี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น สิบห้า นิ้วนะครับ เดิมทีนั้นใส่ สิบสอง นิ้ว สี่ ดอก นะครับ system ใหม่ใส่ สิบห้า คู่เดียว ดังกว่าแน่นอนนะครับ ดังกว่าแน่นอนนะครับ อันนี้เป็น จี ที เอ็กซ์ ชุดนี้รายละเอียด สุดยอด เลยนะครับ อีกคันคันนี้ นะครับ คันนี้จาก กรุงเทพมหานครนะครับ นี่เลย ครับ จี ที เอ็กซ์ สิบนิ้วปลายประตู ห้า นิ้ว ปลายประตูนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็น สิบสอง นิ้วหลังเบาะ นะครับ ช่วงหลังเบาะนะครับ ไม่ นะครับ ตัวนี้เป็นฟอร์ดกระบะสี่ประตูนะครับ ทำยากนะครับ รถรุ่นนี้ต้องความเชี่ยวชาญเป็นอย่างสูงมากๆนะครับ วันนี้ก็โดยประมาณนี้นะครับ สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูง เคเอส Sound นะครับ ยินดีรับใช้ นะครับ ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ชั้นนำของไทย นะครับ มุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงเป็นหลักนะครับ เสียงดังต้องฟังเพราะ รายละเอียดของงานติดตั้ง มีความประณีตแข็งแรงปลอดภัยนะครับ สนใจงานติดตั้งคุณภาพสูงๆแบบนี้ เรามีสาขาให้บริการหลายพื้นที่นะครับ สนใจทักแชท เข้าไปใน inbox ทางแฟนเพจร้านเลยนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ชลบุรี เคเอสซาวด์ได้เลยนะครับ คลิปเพียงเท่านี้ครับ